เจเป็ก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 
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในคาบที่ 23 แล้วนะครับ หลักภาษานะครับ การคัดลายมือนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนด้วยนะครับในหน้าที่ 24 นะครับ การคัดลายมือหน้า 24 นะครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือ
เขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งแน่ตรงแนบถูกแบบอย่าง จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพางเพลงแล้วเล่งแล
ใจของฉันให้เธอไปจนหมด
จากแบบเรียนเร็วใหม่นะครับ เล่มหนึ่งตอนกลางนะครับ การคัดลายมือนั่นเองนะคุณลูก
ใจฉันมีหมด
คุณครูมีคำถามจะมาถามเราหน่อยนะครับ การเขียนหนังสือด้วยลายมือที่สวยงามมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
ประโยชน์นะครับของการเขียนลายมือที่สวยงามนะครับทำให้ผู้เขียนอ่านงานเขียนได้ง่าย ไม่ต้องคาดเดาเนื้อความว่าเขียนอะไรและทำให้อ่านได้สบายตา
โปรดมองกันที่ใจมองให้ถึง
คำถามข้อที่2นะครับ การเขียนหนังสือด้วยลายมือที่ไม่สวยงาม และเขียนหวัดมากๆก็เสียเป็นอย่างไรครับ
ฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้
ข้อเสียของการเขียนหนังสือไม่สวยงามนะครับทำให้ผู้อ่านอ่านงานเขียนได้ยากและอาจทำให้งานเขียนอาจจะไม่เข้าใจเนื้อความผิดพลาดได้ง่ายนั่นเองนะครับ ข้อปฏิบัตินะครับในการคัดลายมือมีดังนี้นะครับ 1นะครับ การวางท่าในการเขียนให้ถูกต้อง จะทำให้เขียนสวยเขียนได้นานและไม่เสียสุขภาพ
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมอง
สามารถทำด้วยกัน 4 รูปแบบนะครับ คือ 1 การจับดินสอ
มันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามัน
โดยใช้นิ้วชี้กับหัวแม่มือจับดินสอหรือปากกา ให้วางอยู่บนนิ้วกลาง ส่วนนิ้วนางและนิ้วก้อยงออยู่ใต้กลาง ลูกลองทำดูนะครับ
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจ
และหลังจากนั้นนะครับ จับดินสอหรือปากกาหลวมๆปลายนิ้วห่างจากปลายดินสอหรือปากกาประมาณ 1 นิ้วนะครับ
โปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉัน
อีกทั้งไม่เกร็งนิ้วเวลาเขียนด้วยนะครับคุณลูกที่น่ารัก
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลือ
ต่อไปเรามาดูท่าทางกันนะครับ
ในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
1. นั่งตัวตรงหลังไม่งอหรือก้มหน้ามากเกินไป 2. ฝ่าเท้าแตะพื้นหรือที่วางเท้าโต๊ะและเก้าอี้ควรมีขนาดเหมาะกับร่างกายของนักเรียนโต๊ะควรมีขนาดกว้างพอที่จะวางมือและวางแขนได้
มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิต
ต่อไป3นะครับการวางแขนนะครับก็คือ 1. วางแขนเกือบแนบลำตัวให้ข้อศอกห่างลำตัวประมาณ3นิ้ว และ 2. ช่วงแขนตั้งแต่ข้อศอกลงไปควรวางอยู่บนโต๊ะและวางเป็นมุมฉากกับขอบกระดาษนั่นเอง
นะโปรดอย่าทิ้งความกัน
อันที่4นะครับคุณโลกการวางกระดาษนะครับ การวางกระดาษต้องสัมพันธ์กับการนั่งการจับดินสอและการวางมือให้อยู่ในท่าที่สบายเพื่อเขียนได้สะดวกไม่เมื่อยง่ายซึ่งจะช่วยให้การเขียนได้สวยและเร็ว และควรวางกระดาษอยู่ตรงหน้าพอดีให้ห่างจากสายตาประมาณ1ฟุต และวางกระดาษเอียงมาทางซ้ายทำมุมกับขอบล่างของโต๊ะประมาณ 30-35 องศานั่นเองครับคุณลูก
ที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มาต้นน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำ
ต่อไปนะครับ การเขียนตัวอักษรให้ถูกต้องตามหลักวิธีนั่นเองนะครับคุณลูก ตัวอักษรไทยมีหลายรูปแบบการเขียนตัวอักษรแต่ละรูปแบบมีหลักการเขียนด้วยกันนะครับ3หลัก
กันไปนานมาแล้วได้ที่แต่เฮาสองคนนั้น
1. อักษรที่มีหัวต้องเขียนหัวก่อนและเขียนให้เห็นหัวชัดๆ
น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพา
2. เขียนเส้นต่อเนื่องกันไม่ยกดินสอนอกจากยกเพื่อเขียนหางหรือเชิงเท่านั้นนะครับ
เดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียง
และ 3. ฝึกคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและตัวบรรจงครึ่งบรรทัดการคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดระยะแรกควรตีเส้นแบ่งครึ่งบรรทัดไว้ก่อนเมื่อชำนาญแล้วจึงเขียนโดยไม่ต้องตีเส้นแบ่งนั่นเองครับคุณลูกที่น่ารัก
มันพังมันพัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดา
เดี๋ยวคุณครู